สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีเด็กๆนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ได้เจอกันหลายสัปดาห์เลย เด็กๆคิดถึงคุณครูหมิวไหมคะ คุณครูหมิวคิดถึงเด็กๆนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เรามาเรียนในหน่วยวันแม่แห่งชาตินั่นเองค่ะสำหรับกิจกรรมที่คุณครูหมิวจะพาเด็กๆมาทำนั้นเป็นกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นั่นเองสำหรับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ คุณครูหมิวจะพาเด็กๆมาทำการ์ดวันแม่นั่นเองค่ะเด็กๆอยากทำกันแล้วใช่ไหมคะ ตามไปดูกันเลยว่าการ์ดวันแม่ คุณครูหมิวจะพาทำอะไรบ้าง ตามไปดูกันเลยค่ะ
อุปกรณ์สำหรับทำการ์ดวันแม่มีดังนี้ค่ะ ปากกาสีเมจิก สีไม้ กาวแท่ง กรรไกรขนาดถนัดมือ กระดาษสี กระดาษชาร์ตสีขนาดสี่เหลี่ยมจัตุรัส กระดาษ A4 สีขาว 180 แกรม และกระดาษแข็ง วิธีการทำการ์ดวันแม่ เริ่มจากพับกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัส กระดาษชาร์ตสี พับเข้าไปแต่ละมุมให้เท่ากันค่ะ เมื่อเท่ากันแล้วให้ใช้กาวแท่ง ทาทั้ง3มุม ตามรูปเลยนะคะ จากนั้นใช้กระดาษทั้ง2แผ่น ทั้งกระดาษขาวและกระดาษแข็ง ติดกาว ติดให้ลักษณะตรงกันและเท่ากันค่ะ จากนั้นให้ใช้กระดาษที่พับก่อนหน้านี้มาทากาวด้านหลัง และแปะลงบนกระดาษเลยค่ะ และให้ใช้กระดาษชาร์ตสีที่เป็นรูปหัวใจ มาแปะลงบนซองจดหมาย โดยสีแรกคุณครูจะใช้เป็นสีเหลืองนะคะ เด็กๆสามารถใช้สีอื่น หรือไม่สลับสีหรือสามารถใช้สีเดียวกันได้ค่ะ แปะไปทีละแผ่นทีละแผ่นนะคะ เด็กๆค่อยๆแปะระวังกาวเลอะมือนะ หรือให้ผู้ปกครองช่วยติดก็ได้นะคะ จากนั้นให้เด็กๆตกแต่งการ์ดวันแม่ของเรา ด้วยสีคุณครูจะใช้สีเมจิกสีดำนะคะ เขียนเป็นคำว่าหนูรักแม่ค่ะ เด็กๆสามารถตกแต่งการ์ดของเราตามใจชอบเลย โดยคุณครูจะเขียนว่า Love Mom แล้วก็วันแม่แห่งชาติ ถ้าเด็กๆยังเขียนไม่ได้นะคะ ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเขียนได้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ การ์ดของคุณครูหมิวง่ายไหมคะ เด็กๆสามารถทำตามได้เลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ เมื่อเด็กๆได้ทำการ์ดวันแม่แล้ว เด็กๆอย่าลืมส่งการ์ดนี้ให้คุณแม่นะคะ และก็บอกรักคุณแม่ ไม่ได้เฉพาะในวันแม่แห่งชาตินะคะ ต้องบอกรักทุกวันเลย แล้วก็เป็นเด็กดีของคุณแม่นะคะ เมื่อเด็กๆทำการ์ดเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปแล้วก็ลงไว้ในอัลบั้มในกลุ่มห้องนะคะ เพื่อที่จะให้เพื่อนคนอื่นๆได้ดูภาพของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูหมิวก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย